ครับ สวัสดีครับ โอ้โห นะครับ น้ำป่านะครับ น้ำป่าไหลหลากมามหึมานะครับ ตอนนี้นะครับ โอ้ ไหลแรงมากครับ ทีมงานรถทำไม่ได้นะครับ นะครับ อันนี้บ่อหมื่นคิว บ่อหมื่นคิว 10 หน่วยส่วนกลางนะครับ ทำงานไม่ได้ครับ ตอนนี้ลำบากมาก ลำบากมาก อุปสรรค เป็นอุปสรรคมากครับ ตอนนี้ครับ น้ำป่าไหลหลากไหลรวมมาจุดเดียวนะครับ ตอนนี้นะครับ ดูนะครับ ท่านผู้ชมครับ ดูครับ โอ้โห อันตรายมากครับ แบบนี้ครับ เราถามว่าบ่อเนี่ยจะเสร็จง่ายหรือเปล่านะครับ ต้องแก้งานตลอดนะครับ เนี่ย ต้องอ่านเกมอ่านงานตลอดนะครับ เนี่ย การสโลปความลึกมีปัญหาแน่นอนนะครับ ฉะนั้นต้องจัดการแก้ไขกันให้ดีเลยนะครับในงานนี้ โอ้โห น้ำแรงมากครับ น้ำแรง อันตรายครับเนี่ย อันตรายมากเลยครับ โอ้โห ดูครับ ไม่รู้มาจากไหนครับ ทั้งเขามารวมกันที่นี่ครับ ตอนนี้นะครับ ดูครับ ดู ท่านผู้ชมดูครับ ไม่ธรรมดาครับ งานนี้ งานไม่ใช่งานธรรมดาแล้วครับ เป็นงานช้าง งานหินแล้วครับผม นะครับ ตอนนี้ดูเอาครับ ท่านผู้ชมดูเอา โอ้โห หนักใจเปี้ยเลยครับ ลำบากมากเลยนะครับ ลำบากเลยครับ คนทำงานนี่คิดหนักเลยครับผม โอ้ น้ำป่าครับ ดูครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ